สบายด
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
ี
สวัสดีตอนซีแรงๆนี่พี่น้องเลย วันนี้มา กินอาหารหวานกับน้องนัดอาหารว่าง
แม่น
วันไปสื่อย่ำ ย่ำหยอพี่น้องเลยนี่ นี่ ย่ำหยอกับแคบหมูพี่น้องอืม มาให้น้องนัดกินกินกับน้องนัดแม่น้อยเพิ่นไปตลาด เพิ่นออกไปเวียกบ่ทันมาพี่น้องเลย มาพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง นี่ก็ซื้อกะจีไว้กะจี เสียบไปลองนัดเอ้ากินหนึ่งนัด
นางรักจะกินข้าวจี่กับเนย
อืม
บาดนี้
มาเลยพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง เนาะ
แก้คาวกันดิ
อืม ไป จีบมึงใส่ไม่ถูกจัง
ได้ยังไง
ซื้อว่า สิบห้าพันพี่น้องเนี่ยเนี่ย ยำ
เนย
แคบหมูเนี่ยคักพี่น้อง มาพี่น้องมาเนี่ย อือหือ ไม่พูดเอินเฮ็ดยัง
เฮาก็บ่จัก
อืม เฮ็ดเดี๋ยวเขาก็อยากพี่น้อง
อืมทำไหม ข้าวเขียวหมู
ประมาณกบ กบใหม่ก็แลนอะไรเจอแลนขอบแล้ว แล้วเราเพียงเจ็ดสิบตัว ออกไปยืมไอ้เลื่อยตัดตัดสนตัดหัวอะไรพี่น้อง กับไอ้กันน่ะ อะไรมาแล้ว มืออื่นแล้วแล้วมืออื่นนะ แอม เฮ็ดกำแพงเดี๋ยวมืออื่น มาพี่น้องมากินน้ำกัน
อืมกด
จับเอาไง เนาะ แก่ยักบาทพี่น้องแก่เมื่อยพี่น้อง โอ้คักแล้ว มาพี่น้องมา
กล้องพวัดน้องนัดขาวเลยเนาะ
อืม อืม ขาวอ่ะ
ขาวเลย เรื่องเขาแรกนี่นะ
อืม ผมกำเดิมน้ำเลยพี่น้องเพราะว่าอาบน้ำแล้ว เบิ้ง เขาจี้เดียว เขาจี้เลยพี่น้องขนมปังอะไรพี่น้อง ขนมปังเส้นโฮเป็นแบบนี้นะ
ไปในด้วยเข้ามา
อืม
ใช่ปะ
พี่น้อง ขนมปังแค่นี้ครับ เพิ่นเฮ็ดหยังลูก
ฮะบ่ฮู้
หึ
ไปแนะนำน่ะมันบาน
หึ
เขาเฮ็ดหยัง เขามักเฮ็ดใส่ยำเนาะ
อืม จังไงกินแบบนี้ บ่เผ็ดจังส่งมา
พอละ
หึ กินยำนะลูกแซ่บ หึ ก็จะห่อจักบาท ยำเจ้าเก่าเนี่ยเจ้าแม่น้อยเพิ่นกินหั่นน่ะ ปาดคำใหญ่อะ อืม อืม
อืม <coughs>
แซ่บบ่ เบิ่นของเพื่อนเบิ่นบ่
โดย
หึ
โดย
ผักเองนี่อาจารย์ก็ได้คุยกับผัก เนาะ
ในกูให้พักไปสิพักเอง
แม่นบ่
เขาบ่ได้ไปโรงเรียน
ให้พี่น้อง ซื้อมาแล้วมันปรุงปรุงใหม่พี่น้อง ใส่มะนาวนิดนึง กบไปมันเขาก็แล้วเมื่อกี้พี่น้อง แต่เสาจนเก้าแต่เสา เขาหาโมงพี่น้อง <laughs> มาเจ็ดสิบแผ่นเจ็ดสิบเซน
หาโมงพู
นี่ก็หาโมงไปหกโมงหกโมง แล้วก็ไปอาบน้ำก็ไปเยืมเดือยมันก็มาซื้อนี้มากินพี่น้อง อืมนี่ไม่หน่อยมากนะ
อะ
เสียงรถจักรมาไม่หน่อยมากนะ อะไรพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง
ตอนแรกก่อน
หืม
แพนด้าขอ
หืม
แพนด้าขอ ครับ
อืม มื้ออื่นมื้อพอจะได้ <coughs> พอขาหมูกิน
เย้
มามื้ออื่นข้าพอข้าเฮ็ดหัวได้เบิดมื้อได้มื้ออื่นน่ะทำสิแล้ว
ของมักเลยข้าวขาหมู
มาเลยพี่น้องเด้อข้าวขาหมูข้าวมันไก่ผมตรงนั้นมากอืมอืม
<laughs> เบิดละ
แล้วแรงอ่ะตอนแรกกินมาม่าพี่น้องเลยฮะใหญ่จักบาทมั้งชื่นใจ
ชื่นใจ
กินได้ก็บ่ได้ <coughs> พอพอแก่กระไซไปหน่อยเดี๋ยวบอกพี่น้องแล้วน้องนี่บ่ได้คลิปสองสามมื้อว่าเพิ่นค่าเรียนการทหารพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดแบบคันอยู่ไทยก็แบบลูกเสือไปจังนั้นแหละนะคันอยู่คันอยู่ไทยก็คือว่าเกินยังลูกเสือว่าไปเออ
ออกแล้ว
ออกไปเรียนการทหารเนี่ยอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นลูกเสือลูกเสือนี่แหละเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเออ
มาเพิ่นก็เมื่อยแล้ว
อืมแล้วมาเพื่อนกับเมื่อยบ่มีเวลาเฮ็ดเพิ่นก็โทรมาบอกว่าพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายที่ว่าเพิ่นหายไปเอาเลยพี่น้องเลยอาหารเพื่อสุขภาพอืมแครอทหอมหัวใหญ่ผักชีแล้วก็เห็ดเห็ดหูหนูขาวเหรอเห็ดหิมะวะ
แม่นบ่ แม่นแหละ
อืมหนูขาว
กึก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 
อืมมะนาวบ่ลูกอยู่งานแต่งมันมาเฮ็ดแบบนี้
นะ
อืมงานงานกินดองงานแต่งดองงานงานเลี้ยงตัวเจนงานแต่งงาน อืม เอาคำใหญ่ๆจากบาทวะ ไป มาตัว ไม่ต้องนัด เอาคำรวมมิตรจากบาทเนาะ
มาเถอะ
อ่าตัว แม่พี่น้อง แน่เห็นบ่ เนาะ อืม
ครับ <coughs>
อืม ชีพหน่อยฮะ อืม อืมมันจะจ่อ บืนพอก็เริ่มเรื่องงานจะสาวมัน ไปว่าลงมือบักเสก็พอ
หึ มื้อใด
เมื่อสองมือ โอ้จะพักของเขียนเนาะ สิว่าหาน้องนิวจัก สองมือพี่น้อง ต้องสามมือพี่น้อง มาหัดเป็นเห็ดคลิปเห็ดยังให้โหลดคลิปแล้วยังไงนะพี่น้อง อืม หัดวิธีถ่ายยังเพิ่นนะ ส่วนน้องนัดเมื่อเลยเขาเอาทิ้งมาบ่ เบื่อหาเอื่อยบ่ ไปบ่
ตากแดด อยากเข้าโรงเรียน
แหละ คิดฮอดแม่เลยนะ
คิดฮอดแม่
นะ
อีแม่อยู่เรือนผู้เดียวบ่ได้
งูเรื่องติดแม่ของ อืม พอติดก็แล้วไป มือหนึ่งสองมือโทรหาเหรอ ไม่ขึ้นมาเหรอ
ไป
เจ้าหันละ ไป ลากคลิปไปพอเนาะ ลากพี่น้องเขา
<coughs> กายคลิปนี้น้องนัทก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท พ่อหวันแม่น้อย <laughs> แม่น้อยนี่เด้อจ้า
อืม
ฝากช่องพ่อหวัน tks นี่เด้อพี่น้อง และก็มันเป็นช่องพ่อหวันนั่นแหละพี่น้องน้องนัทก็เว้าผิด
น้องนิว น้องนิวที่เกตก็บอกไปโลดว่าเป็นหยัง เอฟ ซีคนเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ พอนี่เอ้ยน้องนิว tks แล้วก็น้องนัท tks เด้อจ้า ฝากเข้าไปกดกดติดตามให้เด้อพี่น้อง
ตอนตอนนี้เท่าไหร่แล้วของเจ้า
สามร้อยปลาย
สามร้อยปลายแล้วสองคนสามร้อยปลายพอดีใจนะอ่าดีใจนะเนี่ย แล้วก็ ขอเข้าใจหลายพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่ บ่ถิ่มบ่ปานะที่ว่าเบิ่งจนจบคลิปพี่น้องเอ้ย อ่า ถ่ายชุดก็บ่มีหยัง โอเคพี่น้องขอขอเข้าใจหลาย บ๊ายบายพี่น้องคลิปหน้าเจอกัน